อยากจะบอกไอเนี่ย
ฝากไว้ก่อน ลมแกใส่กางเกงนอนมาเลยเหรอ นี่สั่งอ่ะ จริงจริงเฮ้ยเบาๆแม่โดนหน้าแล้ว
มี Wi-Fi ด้วยฮะ มีสัญลักษณ์ Wi-Fi
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้านในเลี้ยวขวานะคะ
ครับ สวัสดีครับ 46G ครับ ครับ
45J ด้านนี้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
46G ครับ
46ค่ะไปนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
46G ครับ 46G